สวัสดีครับคุณลุงนั่ง ครับ แหมยิ้มแย้มแจ่มใสกันเลยทีเดียวนะครับก็รับพวกเราเข้าสู่ชั่วโมงของครูนะครับในสัปดาห์นี้ วันนี้มีกิจกรรมดีๆมาให้พวกเราได้ทำอีกแล้วนะครับ กิจกรรมที่ว่านี้อยู่ในหลักสูตรเพศวิถี และสัมพันธภาพศึกษานะครับรวมทั้งทักษะ ด้วยนะครับวันนี้เราจะมาลองสำรวจดูว่า พวกเราเนี่ย ได้ยินเรื่องเพศ ต่างๆเนี่ยมาจากไหนบ้างนะครับ มีใครเคยได้ยินเรื่องเพศเนี่ยมาจากแหล่งไหนบ้างลูก นี่ YouTube ผู้ปกครอง มีใครบ้างไหมครับได้ยินมาจากอื่น TikTok ก็มีนะ TikTok นะTikTok ก็มีโอเค
ในเฟซค่ะ
ในนั้นลูก
ในเฟซค่ะ
ในเว็บใช้ได้ใช้ได้ จากไหนอีกไหมครับ
ในเฟซครับ
ในเฟซใน Facebook นะครับโอเค แล้วเรื่องที่เราได้ยินมาจากข้อมูลแหล่งต่างๆเนี่ย เราได้ยินเรื่องอะไรมา
เรื่องเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรค่ะ
เพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเดี๋ยวครูจดสักนิดนึง เพศสัมพันธ์นะครับ เพศสัมพันธ์เรื่องที่หนึ่งมีอะไรไหมลูก เรื่องฝันเปียกใช้ได้นะ
ค่ะ
หลังจากที่ครูถามในช่วงต้นว่าเรารับรู้ข้อมูลจากสื่อต่างๆเรื่องที่เราได้ยินมามีอะไรบ้างหนึ่งมีเรื่องของ
เพศสัมพันธ์
เพศสัมพันธ์สอง ฝันเปียกสาม
ประจำเดือน
ประจำเดือนเดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้พวกเราได้เข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูที่ฝันเปียก นะครับเพศสัมพันธ์นี่เอาไว้ก่อนนะมาดูที่ฝันเปียกจริงๆเนี่ย เมื่อเราเข้าสู่วัยรุ่นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราจะเข้าสู่วัยรุ่นได้ นะ ผู้ชายเนี่ยจะต้องอะไรครับ จะต้องเกิดการ ฝันเปียกฝันเปียกเป็นสิ่งบอกว่าผู้ชายได้ก้าวเข้าสู่การเป็นวัยรุ่นเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมติว่าไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงที่เขามีประจำเดือนเนี่ยโดยไม่ป้องกันเนี่ยก็สามารถที่จะเกิดการท้องได้ครับนี่คือสิ่งสำคัญ นี่ก็เหมือนกันประจำเดือนเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเพศหญิงเข้าสู่การเป็นวัยรุ่นเรียบร้อยนะครับ เหมือนกันถ้าไปมีเพศสัมพันธ์โดยไม่มีการป้องกันหรือการใส่ถุงยางอนามัยเนี่ยอาจทำให้เกิดการ ท้องได้นะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับช่วยกันพิจารณาว่าข้อความทั้ง10ข้อความเนี่ยนะครับมันเป็นจริงหรือไม่จริงให้พวกเราช่วยกันพิจารณานะแล้วก็เดี๋ยวคุณครูให้เวลา7 นาทีนะครับพร้อมแล้ว เอาลงมือทำเลย
ไม่จริง คนที่ชอบเพศเดียวกัน เป็น ไม่ใช่ ไม่จริง
นักเรียนครับพวกเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคุณครูจะอ่านข้อความแต่ละข้อแล้วก็ขอฟังคำตอบจากแต่ละกลุ่มนะครับเริ่มจากกลุ่มของณัฐมนต์ก่อนณัฐมนต์นะครับคุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะ
ค่ะ
การช่วยตัวเองเป็นเรื่องที่อันตรายจริงหรือไม่จริงครับ
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงเพราะว่าอะไรลูก
มันจะแบบไม่ได้มันไม่ได้เจ็บตัวหรือว่าไม่ได้ท้องคือถ้าแบบมีแบบกินยาคุม
พอพวกเราทำเสร็จ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคุณครูจะ ขอฟังคำตอบจากแต่ละกลุ่มนะครับเดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ให้พวกเราตอบนะครับข้อที่1การช่วยตัวเองเป็นเรื่องอันตรายจริงหรือไม่จริงณัฐมนต์ครับ
ไม่จริงค่ะ
เพราะว่าอะไรลูก
เพราะว่ามันไม่ได้เกิดอันตรายแก่ร่างกายแค่แบบช่วยตัวเองเฉยๆในบางเรื่อง ในเรื่องเพศสัมพันธ์
ในเรื่องของเพศสัมพันธ์ใช่ไหม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอฟังของกลุ่ม โตโยต้า ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลย ใครก็ได้ใครก็ได้ครับใครก็ได้ใครก็ได้ เอาแม่ก่อนเอาแม่ก่อน การช่วยตัวเองเป็นเรื่อง อันตรายจริงหรือไม่จริง
ข้อสองแต่ว่า
ไม่จริงเพราะว่าอะไรครับเรา
คนที่ชอบเพศเดียวกันนะ มันไม่ ไม่จริงเพราะว่า คนทั่วประเทศอ่ะมันจะมีครึ่งหนึ่งที่ชอบ
ถ้าไม่ช่วยตัวเองก็ไม่มีใครช่วย
ข้อสองเนี่ย
นักเรียนครับ ในช่วงของการเป็นวัยรุ่นเราเนี่ยนะ ร่างกายเรามีการพัฒนาทุกส่วน แม้กระทั่งในเรื่องของ การพัฒนาการในเรื่องเพศนะครับดังนั้นหากพวกเราเนี่ยมีความอยากรู้อยากเห็นหากมีข้อสงสัยอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ นะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ข้อมูลที่เราไปได้ยินมานะจากสื่อต่างๆจากแหล่งต่างๆจากคนอื่นจากเพื่อนนะให้เรา มองประเด็นสำคัญว่า มันเป็นข้อมูลที่เท็จจริงเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ ซึ่งหากเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือว่าเป็นความเชื่อที่ผิดเนี่ย อาจจะส่งผลต่อความไม่ปลอดภัย ต่อสุขภาวะของตัวเอง หรือแม้กระทั่งสัมพันธภาพ ของพวกเราด้วย ครับ หากนักเรียนคนไหนนะหากนักเรียนคนไหน อยากถามเพิ่มเติมในเรื่องของ เพศนะครับให้นักเรียนเขียนใส่กระดาษ แล้วก็เอาไปหยอดที่กล่องที่ห้องคุณครู ไม่ต้องลงชื่อลูกนะไม่ต้องลงชื่อนะครับอยากถามเรื่องอะไรเขียนมาได้เลยแล้วก็เอาไปหยอดในกล่องคำถามที่อยู่บนโต๊ะคุณครูนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วเจอกันชั่วโมงหน้าความสนุกจะกลับมาหาพวกเราเหมือนเดิมสวัสดีครับ